สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับเรื่องของงานไม้ปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเคยเจอนะครับคือเมื่อเวลาสั่งไม้มาใช้งานนะครับบางทีเราก็ได้ไม้ที่มีลักษณะโค้งๆแบบนี้นะครับหรือว่าบางทีสั่งมาตอนแรกก็ตรงดี แต่เมื่อเราเก็บไว้นานๆนะครับเราไม่ได้ทำการดัดไม้นะครับคือล็อกไม้ไว้นะครับ เอามาใช้อีกทีก็ไม้ก็มีลักษณะงอโค้งอย่างนี้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะทำให้มันตรงมันก็มีวิธีการที่จะสามารถทำให้ตรงได้นะครับปรับให้ตรงได้วิธีการปรับก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับบางคนเขาก็ปรับด้วยกบนะครับหรือว่าเครื่องสายชิดนะครับแต่ก็ ช้าอยู่เหมือนกันนะครับถ้าคนไม่ชำนาญ วิธีการที่จะทำการปรับให้ตรงทั้งสองด้านนะครับให้เร็วๆก็ปรับด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับคือเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนก็จะเร็วง่ายแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิธีการปรับกันนะครับผมจะปรับให้ดูว่าถ้าเราปรับด้วยโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็สามารถปรับไม้ให้ตรงทั้งสองด้านสามารถนำมาใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมวิธีการทำกันนะครับ ทีนี้เวลาเราจะปรับไม้นะครับเราก็ต้องมีไม้ช่วยนะครับหนึ่งอันด้วยกันนะครับให้เราหาไม้ที่มีขอบด้านใดด้านหนึ่งนะครับเป็นขอบที่ตรงนะครับ ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้นะครับเมื่อเรา หามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับสมมติว่าด้านนี้เป็นด้านตรงนะครับทีนี้ ให้เราทำการเอาไม้ที่โค้งงอเนี่ยนะครับทำการยึดกับไม้ นะครับ ที่เป็นไม้ช่วยนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็นด้านตรงนะครับ แล้วก็ยึดนะครับทีนี้ เราเราจะทำการ ปรับด้านไหนก่อนด้านโค้งนี้หรือโค้งนี้ก่อน นะครับ ให้เราทำการ ปรับ โค้งออกนี้ก่อนจะง่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการ ยึดตัวไม้นะครับ ยึดตัวไม้ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยให้ติดกันนะครับเราก็ใช้ตะปูหรือว่าสกรูก็ได้นะครับยึดตรงนี้นะครับกับยึดตรงนี้หัวท้ายก็พอนะครับตอนนี้ผมก็ใช้สกรูนะครับในการ ยึดไม้หัวท้าย ติดกันแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป ทำการปรับกันที่โต๊ะเลื่อยวงเดือนกันครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการตั้งใบเลื่อยกับตั้งรั้วนะครับ ให้เรามาดูไม้ที่เราจะทำการปรับนะครับสมมุติว่าเราวัดจากมุมขอบด้านนี้นะครับมาถึงขอบไม้ช่วยอันนี้ได้หกเซนนะครับแล้วทีนี้เราวัดจากตรงขอบมุมนี้มาขอบไม้ช่วยนี้ได้ห้าเซนครึ่งนะครับให้เราเอาห้าเซนครึ่งเนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับคือเราต้องมาตั้งใบ นะครับ กับขอบรั้วเนี่ยระยะห่างห้าเซนครึ่งหรือจะตั้งต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับห้าเซนติเมตรก็ได้นะครับแต่ว่าให้เอาห้าเซนครึ่งเนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับเมื่อตั้งรั้วได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการตัดให้ดูนะครับผม เราก็ได้ขอบไม้ที่ตรงกันแล้วนะครับระหว่างด้านนี้กับด้านนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำการนะครับถอนสกรูออกนะครับ ทีนี้นะครับ เราได้ไม้ ด้านเรียบแล้วนะครับต่อไปนะครับ อ่ามันมีด้านโค้งใช่ไหมครับเนี่ยโค้งเข้าด้านในอย่างนี้นะครับให้เราวัดจากกึ่งกลางนะครับมาที่ขอบ นะครับวัดจากตรงกลางของไม้เนี่ยนะครับ มาที่ขอบด้านที่เรียบที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับเราก็ไปทำการตั้งใบกับรั้วให้ได้ค่าตามนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งใบกับรั้วแล้วนะครับได้ห้าเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำการตัดให้ดูนะครับทีนี้เราก็เอาขอบด้านที่เรียบนะครับในการตัดเที่ยวแรกเนี่ยนะครับเราก็จะเอาขอบตัวนี้ มา เดินข้างรั้วเลยนะครับ แล้วเราจะตัดส่วนโค้งตัวนี้ให้มันตรงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปรับไม้ที่โค้งงอให้ตรงด้วยโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับนี่ก็ วิธีการแบบนี้ก็รวดเร็วดีนะครับปรับไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเรื่องไม้โค้งงอก็ลองนำเทคนิคอย่างนี้ไปใช้งานดูนะครับปรับได้ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ตรงแล้วเรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับคลิปนี้ก็ เลยมานำเสนอเทคนิคในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวเรื่องไม้โก่งงอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ